คุณผู้ชมฮะแม้จะมีข้อตกลง 13 ข้อในเวที GBC ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนกังวลเรื่องของการพบอากาศยานไร้คนขับต่อเนื่อง
ค่ะ
หรือว่าโดรนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นลักษณะของเหมือนโดรนสอดแนมอ่ะแล้วก็มาเยอะขึ้นแล้วมาทุกคืนมาหลายจังหวัดมาหลายพื้นที่กังวลกันว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมีการเพิ่มปฏิบัติการอะไรโดยวิธีการใช้โดรนซึ่งเป็นสงครามยุคใหม่สงครามยุคใหม่เนี่ยบางคนบอกว่าโดรนนี่แหละคือตัวอันตรายนะครับนอกจากสามารถก็มาสอดแนมแล้วมันก็จะมีเรื่องของโดรนกามิกาเซ่ที่เคยหยิบยกมาใช้แล้วก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันแต่ว่าโดรนที่พบเนี่ยเป็นลักษณะของโดรนที่เหมือนเข้ามาสอดแนมต่อเนื่องโดยเฉพาะ ในจุดเข้ามาถึงนครราชสีมานะฮะคุณผู้ชมไปดูนะฮะคลิปแรกคุณผู้ชมครับที่นครราชสีมาเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆมีชาวบ้านเขาก็บอกว่ามาอีกแล้วลองดูคลิปนี้ฮะ
นี่หลังคาบ้านเราเลยเนี่ย
ไม่ใช่เราตุ้มไม่ใช่เหรอแม่
นี่ฮะอันนี้เป็นคลิปจากเพจ Facebook ปากช่องนิวส์นะฮะเขาก็โพสต์นะครับระบุข้อความบอกว่าพบโดรนปริศนาบินอยู่บนท้องฟ้าพื้นที่อำเภอปากช่องเมื่อคืนนี้ แล้วก็บอกว่านี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วที่พบว่ามีการบินเข้ามานะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเราหรือว่า
ค่ะ
CAAT ก็เพิ่งจะออกประกาศไปชัดเจนว่าห้ามทำการบินหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนทุกประเภททั้งประเทศไทยมีผลตั้งแต่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมายาวไปจนถึง 15 สิงหาคม ขณะที่กองทัพอากาศเรานะฮะโดยกองบิน 3 ก็ร่วมกับกองกำลังบุรพาให้ความรู้กับประชาชน โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนครับอย่างที่สระแก้วเนี่ย ให้ความรู้ในลักษณะว่าแยกแยะอย่างไรระหว่างเครื่องบินกับโดรน
ค่ะ
จะได้มองออกฮะโดยเฉพาะหลังการผ่านเดดไลน์หยุดยิงวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมายังคงพบรายงานเห็นโดรนจำนวนมากแล้ว95%ของการแจ้งเนี่ยสุดท้ายเพราะว่าเป็นเครื่องบินโดยสารนะฮะ
อ๋อ
โอ้ย 95% นะฮะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าพี่น้องส่วนใหญ่เนี่ยยังแยกไม่ค่อยออก
แต่มันก็แยกยากจริงๆคุณประวานเพราะว่าเวลาเราเห็นท้องฟ้าเนี่ยบนท้องฟ้าเวลากลางคืนอย่างเงี้ยบางทีเราเห็นไฟอ่ะเราก็เห็นเป็นจุดเล็กๆแป๊บๆๆๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าอันไหนโดรนอันไหนเครื่องบินมันไกลไง
ใช่ แล้วบางทีมันไกลมันก็อาจจะไม่ชัด
ค่ะ
นะฮะแต่ด้วยความที่เราก็เป็นห่วงอ่ะส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะแจ้งเข้าไปอ่ะอันนี้ก็เลยให้ความรู้อีกทางหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะลักษณะของโดรนจะเป็นอย่างไรนะครับเครื่องบินจะเป็นอย่างไรไฟกระพริบเป็นอย่างไรโดยมีการสาธิตจากอุปกรณ์จริงที่มีใช้อยู่ตามท้องตลาดทั่วไปทั้งในประเทศไทยแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกแล้วเห็นว่ากองบิน3เนี่ยเขาใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับรวมถึงเทคโนโลยีเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ไปสังเกตนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินพาณิชย์ที่มีแนวโน้มจะบินผ่านพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
อืม
4 เส้นทาง
ค่ะ
และจะได้ยืนยันได้จากแอปพลิเคชันดูเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์ เดี๋ยวนี้เขามีหลายแอปนะใช่ไหมมี
ค่ะ
Flight Radar ใช่ไหม Flight Aware อะไรต่างๆในที่เราดู real time ได้เลยว่าอ๋อไอ้จุดนี้เนี่ยพอกดในแอปปุ๊บพอมันขึ้นเป็นเครื่องบินโดยสารว่า flight นี้ flight นี้บินจากไหนไปไหนเอาจะได้รู้ว่าอ๋อนี่เครื่องบิน
อ๋อ
ก็จะได้ช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเน้นย้ำว่าขอให้แจ้งเมื่อเจอกับเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนะฮะหากพบเป้าหมายต้องสงสัยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วย
ค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งฮะเพจบันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินอันนี้โพสต์ข้อความนะครับเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน30 นาทีของวันที่ 7 ที่ผ่านมา เที่ยวบินจากสนามบินสุวรรณภูมิที่ไปท่าอากาศยานอินชอนของเกาหลีใต้ นักบินได้แจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินผ่านวิทยุสื่อสารว่าขณะกำลังทำการบินเนี่ยพบว่ามีการยิงแสงเลเซอร์ขึ้นมาที่ตัวเครื่องบินทางขวาเป็นเวลานานฮะ
ค่ะ
ยิงขึ้นมาถึงเครื่องบินเลยนะครับทางนักบิน
อืม
flight นี้เขาเลยแจ้งหอบังคับการบินเพื่อทำการตรวจสอบ เหตุดังกล่าวว่าถ้าเกิดเป็นฝีมือใครยิงขึ้นมาจากไหนถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยอันตรายมากแล้วก็มีความผิดตามกฎหมายไทยถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะฮะอันนี้ผิดกฎนะฮะ
ค่ะ
ผิดกฎหมายนะครับ
คือทำไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีจะไป ยิงเลเซอร์เล่นขึ้นไปที่เครื่องบินข้างบนเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วถ้ายิ่งเป็นผู้ที่ไม่ประสงค์ดี
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นผู้ไม่ประสงค์ดีก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าถือว่าใกล้กับแนวพิพาทกับประเทศอื่นนะครับ ซึ่งหมายเหตุเนี่ยเครื่องบินก็สุดท้ายสามารถบินต่อได้อย่างปลอดภัยแต่นักบินก็เห็นความผิดปกติเขาก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนปรากฏว่าพอโพสต์นี้ออกไปเนี่ยก็มีนักบินหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นคอมเมนต์กันเพิ่มเติมด้วยนะครับบางคนก็บอกว่าเคยเจอเหมือนกัน ช่วงอำเภอพิมายเนี่ยนะฮะผู้โดยสารถ่ายมาให้ดูอ้าวเหมือนกันเลยยิงเลเซอร์ขึ้นมาหรือบางคนเข้ามาบอกวันก่อนโดนไป2ทีแจ้งไปเหมือนกันก็ได้คำตอบกลับมาว่าตรงนั้นเป็นเขตชายแดนพอดี
อ๋อ
จากนั้นก็โดนส่องอีกจนต้องหาอะไรมาบัง เพราะว่าแสงมันสะท้อนเข้ามาไง
ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าถึงขั้นต้องตัดสินใจเลี้ยวไปอีกทางแทนเลยซึ่งดูแล้วที่ประกาศความแตกต่างระหว่างเครื่องบินกับโดรนเนี่ยก็เข้าใจว่าหลายคนคงจะแยกยากจริงๆนะครับหรือที่ประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อ่านงานนี้บินตอนกลางคืนคงลำบากกันยาวๆครับก็มีคอมเมนต์อะไรมานะจากนักบินด้วยกันนี่เยอะว่าเจอเยอะนะแบบนี้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ย้ำนะให้สังเกตให้ดีว่าอันไหนโดรนไหนเครื่องบินและไม่มีสิทธิ์ยิงเลเซอร์ขึ้นมานะฮะอันนี้ผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ อืม